ระบบจรวดหลายลำกล้อง T-300 MLRS รุ่นปี 2050 คืออีกก้าวแห่งนวัตกรรมอาวุธของโลก ที่ผสานเทคโนโลยีล่าสุดเข้ากับประสิทธิภาพทำลายล้างอันรุนแรง T-300 คือระบบยิงจรวดระยะไกลแบบเคลื่อนที่ได้ ที่ได้รับการพัฒนาให้สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำและรุนแรงยิ่งขึ้น ด้วยระยะยิงสูงสุดกว่า 300 กิโลเมตร T-300 MLRS รุ่นใหม่ปี 2050 ใช้จรวดนำวิถีที่ติดระบบ GPS และ INS ซึ่งสามารถยิงเข้าหาเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ หรือเป้าหมายที่ได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนา ระบบสามารถติดตั้งได้บนยานพาหนะล้อยาง 8x8 ความเร็วสูง และพร้อมปฏิบัติการในเวลาอันรวดเร็ว หนึ่งในความโดดเด่นของรุ่นปี 2050 คือความสามารถในการยิงจรวดหลากหลายขนาด ตั้งแต่หัวรบแรงสูง T ไปจนถึงหัวรบเจาะเกราะและแม้แต่หัวรบระเบิดแบบคลัสเตอร์ ที่สามารถทำลายล้างพื้นที่กว้างได้ภายในพริบตา ระบบควบคุมการยิงได้รับการพัฒนาให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครือข่าย UAV และดาวเทียมแบบเรียลไทม์ทำให้การวางแผนโจมตีมีความแม่นยำและยืดหยุ่นยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถยิงได้จากระยะห่างโดยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง ในด้านการป้องกัน T-300 MLRS มีระบบตรวจจับและหลบหลีกเรดาร์ของศัตรู และสามารถเคลื่อนย้ายหน่วยยิงได้อย่างรวดเร็วหลังจากยิง เพื่อหลีกเลี่ยงการโต้ตอบจากฝ่ายตรงข้าม T-300 รุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่เป็นพลังโจมตีระดับยุทธศาสตร์ แต่ยังกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนสมดุลทางทหารในภูมิภาคไปโดยสิ้นเชิง แม้จะเป็นระบบอาวุธที่ได้รับการพัฒนาในต่างประเทศ แต่หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงไทยกำลังให้ความสนใจและร่วมวิจัยเพื่อนำไปปรับใช้ในรูปแบบเฉพาะของตนเอง เพื่อเสริมศักยภาพการป้องกันประเทศในยุคที่สงครามไซเบอร์และสงครามสมัยใหม่เข้ามามีบทบาท T-300 MLRS ปี 2050 คือคำตอบของสงครามอนาคตที่ไม่ใช่แค่พลังทำลายล้าง แต่คือความแม่นยำคล่องตัวและการบูรณาการข้อมูลที่เหนือชั้น